คือผู้ใหญ่ปากจับเป็นคนตรงถ้ามันไม่ถูกก็องผู้ใหญ่ตัวเลยนะจูอย่าเพิ่งกวาดเดี๋ยวให้ตรงนั้นเงียบหน่อยเด้อเงียบเงียบสักหน่อยหนึ่งกำลังสัมภาษณ์อยู่ <c oughs> อ่ะต่อเลยจะลืมแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านผู้ใหญ่เล่นงานคนนั้นเลยนะถ้าเอาของเกษตรข่าวยังยังไม่สำเร็จนี่ถึงบ้านเลย <c oughs> ก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือก็เป็นอาชีพเกษตรกรเนี่ย ทำนาเป็นผู้หญิงก็ทีแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่เอ๊ะมันจะไปรอดไหมก็อยากพัฒนาพอเห็นบ้านมันยังไม่ก้าวไกลทันหมู่บ้านอื่นพอปี5 2อได้รับเลือนมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคิดว่าเออได้เวลาที่เราลงมือแล้วแหละต้องรีบทําเลยครบหนึ่งเดือนเนี่ยพาชาวบ้านทําถนนนวลทางเลยบริจาคได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเกณฑ์คนร้อยคนในสองวัน่้มถนนนี่เสร็จหมดเลยนะโดยที่ไม่ง้อในงานอะไรทั้งสิ้นเลยลองดูว่ามันถ้าเรารวมพลังกันชาวบ้านจะอยู่ด้วยตนเองได้ไหมความเข้มแข็ง ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวบันเตอทุกท่านนะคะเทคนิคเยอะในการพูดนี่แหละมันถึงจะได้มาถ้าไม่มีเทคนิคการพูดเฉยๆนี่มันยากสมมติว่าคนทําความดีเราก็ยกย่องผ่านห้องกระจายข่าวก็ตอนประชุม ล้วก็ยกย่องบางคนเนี่ยก็ให้ใบประกาศใส่กรอบให้เลยนะให้ชาวบ้านก็นรับรู้ยกย่องไปมีชื่อเขาผ่านเขาก็จะข่าวคนก็อยากได้ชื่อเสียงเหมือนกันทุกคนแหละชาวบ้านเขาก็จบให้เราประชาสัมพันธ์ชื่อให้เวลาคนมาทําบุญร่วมลง้เราก็ให้สินให้พรมีโชคมีชัย,ชยไปมีอยู่ดีมีสุขไป,ปก็ตามอัตภาพคิดอะไรก็ไว้สมหวังนะคะ คิดว่าตัวเองจะรอดหรือไม่รอดเลยกว่าจะรวมตัวคนได้เยอะๆเนาะค่าต่อเพนผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เยอะเนาะเอามาซื้อของใช้ประจําวันเอามาทําจับฉลากให้าชาวบ้านเข้าแบบมีความสุขในการที่เวลาเข้ารวมประชุมก็กลายเป็นว่าออประชุมเมื่อไหร่สนุกสนุกเล้ก็ได้ใจทีนี้ถึงเดือนเมื่อไหร่มาก็เพียบเลยฝังหลังนี่มาสองสามคนนะก็ลูกบ้านก็บอกว่าผู้ใหญ่พอเออแต่ทีนี้เราเรามีความสุขในการให้ไงทำให้เขาสดชื่นอยากจะมาเรื่อยๆอย่างนี้เราก็ติดใจเนาะ ถม่ใช่เขาติดใจนะั้นเราติดใจีในี่ต่อมาต่อมา2ปีก็หยุดตรงนั้นเออลองรู้สิว่าถ้าเราไม่มีจุดต,ตรงนี้แล้วที่เราทํามามันจะประสบความสาเร็จไหมก็มาเหมือนเดิมมันได้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นเลยนะคือผู้ใหญ่ปากจัดเป็นคนตรงถ้ามันไม่ไม่ได้ถูกต้องผู้ใหญ่พูดเลยนะจูอย่าเพิ่งกวาดเดี๋ยวให้ต้องเงียบหน่อยเด้อเงียบเงียบสักหน่อยหนึ่นงกําลังสัมภาษณ์อยู่ต่อเลยจะลืมแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ<ด>้านผู้ใหญ่ เล่นงานคนนั้นเลยนะถ้าห้อกระจายข่าวยังยังไม่สําเร็จนี่ถึงบ้านเลยในการทําความสะอาดหมู่บ้านถ้าท่านไม่ทําใครผ่านไปผ่านมาเขาจะดูได้ว่าท่านเกียดเราจะเช็คเอาไว้เลยว่าบ้านนี้ไม่ทําท่านจะโดนพิจรนานรณาสังคมในหมู่บ้านเราจะลงโทษการห้ามตากผ้าหน้าบ้านกางเกงในเหมือนกัน,นในห้องน้ำนี่ห้ามตากนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานเดินตรวจทุกอาทิตย์ปักจั๊ไนี่คือไม่ได้ด่าแต่เราต้องสอน เราต้องพาทําเหมือนทาความสะอาดหมู่บ้านถ้าเราไม่ย่ำทำนะเดือนต่อๆไปก็เริ่มเริ่มซาแล้วเราทําไปแล้วให้คนอื่นเข้าได้ผลได้ประโยชน์ได้งานแล้วก็ทําให้เขามีความสุขเราก็มีความสุข ีคุณธรรมจริยธรมรมเสียสละถ้าจะทําอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผู้นําต้องตื่นหน้าก่อนเสียสละเรงกายแรงใจแล้วก็ทรัพย์ด้วยบริหารจัดการโคนไปไหนก็ต้องใช้ตังค์ผู้ใหญ่ก็ต้องควักกระเป๋าตัวเองภาษีสังคมเนาะซองมาสักเดือนหนึ่งสี่ห้าซองเนี่ยจะใส่เล็กใส่น้อยก็ไม่สมหน้าผู้ใหญ่เนาะคือรักษาหน้าตัวเองด้วยรักษาหน้าลูกนั้เพราะฉะนั้นรายได้นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเสียอย่างเดียวเสียสละคิดแล้วต้องทําคิดแล้วถ้าไม่ได้ทำเนี่ย มันจะนอนไม่หลับคิดคืนเดียวเช้าขึ้นต้องรีบทำละเกิน7จวันแล้วเรางานไม่สําเร็จแน่ก้าพุ่งชนกับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาทําอะไรก็ทําไปเลยพอเจอปัญหาเราค่อยมาแก้เพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือทําเราจะไม่รู้ว่ามันปัญหาเกิดขึ้น <S <S ถ้ามีโอกาสหน่วยงานเข้ามาเยอะเราก็ได้ความรู้ถ้าหน่วยงานเข้ามาน้อยโอกาสเราก็จะน้อยลงแต่เราก็จะพาชาวบ้านไปหาโอกาสข้างนอกก็คือแสวงหาเนาะสิ่งไหนที่มันดีแล้วสําหรับชุมชนแล้วเราไม่หยุดการเรียนรู้ไง อลไรชีวิตเนี่ยมันจะศึกษาไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละสเต็ปขั้นตอนไปเรื่อยๆความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าเรามีติดตัวมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดจนตายเนาะโอ้โหรางวัลผู้ใหญ่เนาะเยอะมากของตัวเองเนี่ยสองปีก็ได้ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแต่รางวัลที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นของชุมชนล้วนๆการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือในเรื่องของอหมู่บ้านต้นแบบห,หลายต้นแบบ ส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ค่อยอยากได้งบประมาณถ้ามาจริงๆอยากให้ด้านความรู้มากกว่าหน่วยงานเข้ามาก็คือโอกาสที่ดีที่เข้าเข้ามาแล้วให้ความรู้เราเราก็จะได้นํามาใช้ได้ตลอดแล้วก็จะสอนหลงสอนหลานไปดรื่อยๆผู้ใหญ่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ